สวัสดีค่ะ ชวัลนุช งอกศรีนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่านุชก็ได้ค่ะ ถ้าถามว่าวันหนึ่งนุชมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ที่จะดูแลคนไข้นะคะ ในเวรวันนี้ก็เป็น in charge นะคะ ก็จะรับหน้าที่รับออเดอร์แพทย์ แล้วก็ติดต่อประสานงานกับทั้งภายในและภายนอกแผนกนะคะ ในช่วงโควิดระบาดนะคะ ก็ในฐานะที่เป็นพยาบาลก็จะมีการ safety ตัวเองก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ หมวกแมสแล้วก็ face shield ค่ะ ถ้าถามว่าเครียดไหมก็เครียดระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็ในฐานะที่เราเป็นพยาบาลเนาะก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ในเมื่อคนไข้มั่นใจที่จะเข้ามาให้เราดูแลรักษานะคะ ทางเราก็พร้อมและยินดีที่จะให้บริการในการดูแลรักษาอย่างเต็มที่นะคะ การบริหารความเครียดของนุชนะคะ ก็จะมีการดูซีรีส์ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆ คนอาจจะทำเหมือนนุชนะคะ ดูซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์จีนเกาหลีญี่ปุ่นก็ดูให้หมดเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการถักโครเชต์แล้วก็วิ่งออกกำลังกายนะคะ การวิ่งนอกจากจะได้เหงื่อได้สุขภาพแล้วก็ยังทำให้เราผ่อนคลายความเครียดได้ด้วยค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากบอกกับทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์การระบาดของโควิดอยู่ ก็อยากจะให้ทุกๆคนรับผิดชอบต่อตนเอง รับผิดชอบต่อสังคม การ์ดอย่าตก พกเจลล้างมือ ล้างมือบ่อยๆนะคะ